ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Demon Dragon นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงใน map Roblox ที่มีชื่อว่า Zombie Attack นะฮะ ก็มันเป็นแค่สัตว์เลี้ยงใน map เฉยๆนะครับ มันไม่ได้เป็นเอ่อพวกของฟรีอะไรนะ ก็วิธีการรับก็คือให้ท่านผู้ชมเก็บ candy ที่มาจากตัวซอมบี้ฟักทองให้ครบหนึ่งร้อยนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ จากตรงข้อความด้านบนสีแดงเนาะ โอเคนะครับ ก็ซอมบี้หัวฟักทองหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ drop ถัง candy อย่างนี้นะ ให้เราเก็บไปเลย เก็บให้มันเต็มหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บครบหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงมานะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดตอนเราเกือบได้เลยแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่อันเดียวแล้วนะ เดี๋ยวผมไปหาซอมบี้ก่อน เดี๋ยวหาฆ่าซอมบี้นะครับ โอเคผมเจอแล้ว โอเคนะครับ เมื่อเราเก็บครบหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีข้อความเด้งอยู่ตรงตรงด้านบนนะครับ เราก็กดคลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ กดไปเลย อ่าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ตัวสัตว์เลี้ยงมาแล้วเนาะ ซึ่งมันจะเป็นตัวมังกรนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู หน้าตามังกรก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ได้มาแล้วนะฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูตัว detail นะ ซึ่ง skill ผมไม่รู้นะว่าได้อะไรนะครับ ก็นี่นะฮะ หน้าตาของ Demon Dragon นะครับ ก็ส่วน skill เนี่ยผมไม่รู้นะว่าทำอะไรได้นะ แต่ที่รู้คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงเท่ๆนะฮะ ก็ใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อเองด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ